แน่ฮั่นแน่ตึงตึงสอยสอยพี่น้องฟังสอยฮายว่าซั่นนะคะเนาะเดี๋ยวพี่นี่หาสอยสอยให้อาแฮมละกันว่าซั่น อ้าวเฟรรี่เฟรรี่ว่าซั่นหัวฮ่าฮ่ามาว่าซั่นนะคะเนาะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจนะคะเดี๋ยวให้คำก่อนคำหยังมาว่าซั่นนะคะเนาะคำมาทุกคำมาแล้วว่าซั่นพี่น้องป้องปายบีเขาอยากกินอะไรอ่ะ บักบวบบ่ อ๋อชื่อพี่กิติชัยนะคะเป็นคนอุดรว่าซั่นนะคะแฟนเขาว่าซั่นค่ะเนาะ นะโอเคโอเคว่าซั่นแซมมี่ว่าซั่นมาแล้วครับอ้าวแซมมี่อย่ามาอยู่ตรงกลางดงของของอ่าสาวๆสัตว์บักแตงโอ้โอเคโอเคว่าซั่นนะคะเนาะ นะคะว่าซั่นอ้าว นะคะขอบคุณมากๆจ้าว่าซั่นนะคะเนาะว่าซั่นหมูน้อยว่าซั่นหัวเราะฮ่าๆว่าซั่นนะคะเนาะว่าซั่นนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะว่าซั่น นะคะเฟรรี่นะคะฉันให้เธอนะคำนี้นะจ๊ะเฟรรี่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 ว่าซั่นจะหมดปีแล้วยังไม่มีอะไรดีๆเลยนอกจากหน้าตาพุนนะพุนนะฮ่าแน่ให้เฟรรี่นะคะว่าซั่นนะคะคำคมนะคะว่าซั่นนะคะมือนีว่าซั่นนะคะเนาะอ้าว นะคะ อ้าวว่าซั่น นะคะนะคะว่าซั่นนะคะเนาะ นะคะว่าซั่นนะคะเนาะว่าซั่น อืมใครมีคำคมบ้างว่าซั่นหยอกหยอกได้ครับแต่อย่าหลงรักผมนะ ผมจริงๆละกันอิ้ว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 ว่าซั่นอิ้วอิ้วทุกคนอาแฮมบอกว่า หยอกหยอกได้นะครับแต่อย่าหลงรักผมแล้วกันนะครับอิ้วอิ้วอิ้วทุกคนสาวๆอย่าโดว่าซั่นเขาบอกมาแล้วว่าซั่นนะคะเนาะ เบรกด้วยนะทุกคนอย่าฟ้าวหลงเด้อว่าซั่นหมูน้อยว่าซั่นหัวเราะฮ่าๆมาเลยว่าซั่นนะคะพี่บุญโฮมหนองคายสาวเมียสาวเมียเพิ่นคืองามแท้เนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เด้อไอ้บุญโฮมมาสั่น นี่มาสั่นลงลงเข้ามาดงสาวเด้อเด้อมาสั่นพี่น้องปองปายมาสั่นนะคะเนาะมาสั่นอนาคตอยากจัดฟันปัจจุบันอยากจัดเธอฮันแน่ฮันแน่บุยปุ้ย <laughs> หยอกเด้อค่ะอาแฮม ก็ดูเอ่อยูเรียไงครับเบบีนะคะเนาะอ้าวทุกคนมาสั่นนะคะหาคำ หาคำมาแน่มาสั่นพี่พี่บุญโฮม พี่บุญโฮมมาสั่นเขามาได้เด้อมาสั่นนะคะเนาะมาสั่นนะคะเนาะเขามามาสั่น อ้าวแสดงว่าเจ้าบอกว่าสาวเมียเพิ่นคืองามแท้เนาะมาสั่นแสดงว่าเจ้าก็อีสานคือกันฮันแน่ฮันแน่ เจ้าจังหวัดใด หนองคายโอ้หนองคาย นครพนมหนองคายร้อยเอ็ดศรีสะเกษบุรีรัมย์ อ้ออยู่บ้านข้อย <laughs> <laughs> โอ้ยพี่น้องพญาภาษานะคะเนาะแล้วนี่มีพี่สุรชัยนี่ภาษาอยู่อัน อยู่ภาคใต้นะภาษาก็มีนะภาษาภาคเหนือก็มีนะพี่ตู่ภาษาเหนือ เชียงใหม่เชียงรายลำปูนลำปางมีเด้อภาษาพี่น้องภาษานะคะเนาะนะคะเดี๋ยวขอบคุณหลายๆภาษานะคะเนาะภาษานะคะเนาะอ่ะนะคะ ขอบคุณนะคะภาษานะคะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะภาษาเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะภาษานะคะเนาะอ้าวอาแฮมอาแฮมภาษาอันหยอกครับครับหยอกหยอกได้ครับนะคะภาษานะคะเนาะภาษา อ่าหมูน้อยภาษาคุณบุญโฮมจ๋าสวัสดีค่ะนะคะอาแฮมอาแฮมหัวเราะฮ่าฮ่ามาภาษานะคะอ้าวแฟรี่ภาษาอ่ะยุ้ยอ่ะยุ้ยภาษา <laughs> นะคะหัวเราะฮ่าฮ่ามาภาษา หมูน้อยหมูน้อยภาษาจ้า darling ภาษานะคะอ้าวแฟรี่แฟรี่ภาษาผัวใครใครก็หวงอ้าวขนาดผัวเศร้าบ้านไม่ใช่ผัวฉันฉันก็ยังหวงมันเลย <laughs> ใช่ ผัวผัวใครใครก็หวงขนาดผัวชาวบ้านฉันยังหวงเลย <laughs> น้องฉันโอ้ยพี่น้องปปาสันอ้อ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยประสัน ผัวใครใครก็หวง ใช่ไหม แต่ว่าผัวชาวบ้านฉันก็หวง <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาสั่นนะคะเนาะขอบคุณหลายๆมาสั่นนะคะน้องแม่มาสั่นหลงทางให้ใช้แผนที่แต่ถ้าหลงพี่อ่ะ แฮมต้องใช้อะไรคะอันเน่อันเน่ปุ้งปุ้ง <laughs> อาแฮมเอ้ยมาสั่นจะลงมาพิษ ลงมาตอนเวลาถ้าพี่นีบอกว่าสาวสาวเหงาถ้าลงมาตอนนี้พี่น้องเอ้ยข้างลงบอลมาสั่น ใครเนาะอยากลงมาภาษานะคะเนาะลงมาได้เด้อภาษานะคะเนาะตอนนี้ภาษากำลังหนาวผู้สาวกำลังหาผู้บ่าวก่อนภาษา <laughs> เจอเขาไปภาษาบ้านพี่นี่ภาษานะคะเนาะเดี๋ยวพี่นี่ขออันนี้เดี๋ยวภาษาขอขออนุญาตภาษานะคะเนาะ